ชุดแต่งรอบคันแบบนี้นะคะอโบคิดว่าเท่าไหร่ไหวสองหมื่นไหวไหมเออ
สองหมื่นน่าจะเยอะไปฮะไป
หมื่นห้า
ลดอีกนิดนึงอีกนิดนึงได้ไหม
ห้าพัน
เอ่อมีน้อยกว่านี้ไหมคะ
โอ้โหจัดแคมเปญเงินดาวน์อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น
สามพันเก้าร้อยบาท
เออรับคูปองน้ำมันมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเพิ่มไปเลย
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทยังไม่เคยมีใครทำและไม่เคยเห็นเลย
อุ๊ยเดี๋ยวก่อนค่ะน้องอโบค่ะ
คะ
ท่านผู้ชมรอเราอยู่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกันในมหานครออโต้โปรแรง
แพงไม่ขาย
โปรแรง
แพงไม่ขาย
โปรแรง
แพงไม่ขายแพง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 ไม่ขายอ้าว
เฮ้ ยังไงกัน
ก่อน
คนถามมาเยอะมากว่าทำได้จริงหรือเปล่า อี พี ก่อนหน้าโอ้โหกระแสตอบรับดีมากพี่บุ๋มโอ้
ตอนนี้คือค่อนข้างเยอะมากแอดมินบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าทำได้ดีขนาดนี้ทำอีกดีไหมวันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะน้องอโบ
โห วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ Mazda นารามสุนทวงศ์ค่ะแล้วก็นี่อยู่กับรุ่นขายดีเลยนะ Mazda สอง รุ่น เอส แอล นั่นเองนะคะที่บอกเลยว่าขายดีมากแล้วก็มีแคมเปญพิเศษมาฝากทุกคนเช่นเคยนะคะต้องดูให้จบคลิปว่ามันคือแคมเปญอะไรแต่ก่อนอื่นเราไปดูตัวรถกันก่อนไหมคะที่เห็นจอดอยู่สองคันนี่นะพี่บุ๋มอยากจะบอกว่าเขาไม่ได้แบบเดิมๆนะจ๊ะมีชุดแต่งเพิ่มเข้ามานั้นก็สเกิร์ตรอบคันสเกิร์ตหน้าอ่าให้มาสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะใครแต่งรถเป็นจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันดูสปอร์ตนะทรงนี้สปอร์ตมากนะคะแล้วก็มีนี่เลย
ค่ะ ค่ะ อ่า อะไร
คาดแดงเข้าแบบแบบนี้เหมือนกันนะคะสเกิร์ตข้างของเขานะคะก็สีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันทีนี้อยากจะให้ดูสเกิร์ตหลังจ้ะสเกิร์ตหลังนี้มาพร้อมกับท่อคู่ซึ่งเอกลักษณ์ของท่อคู่จะเห็นในรถสปอร์ต
มาค่ะ โอ้โห ใช่
เอามาไว้ใน Mazda สอง มันก็เลยดูสปอร์ตแบบนี้หลายคนต้องชอบเพราะมันเพิ่มความสปอร์ตให้กับเจ้า Mazda สอง ห้าประตูมากๆเลยนี่เลยพี่บุ๋มเขาคือสปอยเลอร์หลังนั่นเองดูสปอร์ตไหมคะคล้ายๆดูทรงสปอร์ตไหมดูท้ายเขาแบบอวบอึมแล้วก็ดูสปอร์ตมาก
ยังไงคะ ใช่ใช่ มันมันรับมันรับกัน
อยากจะรู้จังเลยค่ะภายนอกเนี่ยเขาดูสปอร์ตแล้วนะอยากจะเอ๊ะภายในเนี่ยคือ
น้องอโบค่ะรุ่นนี้นะคะ Mazda สอง S Liter นะคะจะเป็นเป็นเบาะหนังแท้มาจากโรงงานแล้วค่ะนี่ดูความหรูหราของเขาการเย็บปักนี่ค่อนข้างละเอียดแล้วก็เรียบหรูมากอย่านะคะน้องอโบค่ะที่พี่ไม่แกะพลาสติกออกเพราะว่าต้องการยืนยันกับคุณลูกค้าว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นรถใหม่จริงๆนะค่ะ
เฮ้ยจริงด้วย โอ้โห โอ้ย ยังไงคะ ข้างในดูสปอร์ตหรูหรามากๆเลย
ค่ะ
และคันสีขาวที่เห็นอยู่ตรงนี้นะพี่บุ๋มบอกเลยว่าชุดแต่งก็ให้มาเช่นเดียวกันสังเกตดูว่าชุดแต่งที่จะไม่ได้พาดูก็เพราะว่าอยากจะให้รู้แคมเปญเร็วๆแต่จะบอกว่าชุดแต่งทุกชิ้นเหมือนกันเลยทั้งสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างสเกิร์ตหลังรวมถึงสปอยเลอร์มีทั้งหมดห้าชิ้นนะเธอโอ้โหทุกคนค่ะห้าชิ้นนะคะพอสอ
เป็นยังไงคะ โอ้ สปอยเลอร์ ใช่ค่ะ
ทุกคน
นี่อโบคิดว่าสำหรับรถ Mazda สอง นะคะ ราคา หกแสนสี่หมื่นแปดพัน และได้ชุดแต่งแบบนี้นะคะ ชุดแต่งรอบคันแบบนี้นะคะอโบคิดว่าเท่าไหร่ไหว จ่ายเงินดาวน์เท่าไหร่สักเท่าไหร่ดีคะ สองหมื่นไหวไหมเออ
สองหมื่นน่าจะเยอะไปฮะไป
หมื่นห้า
ลดอีกนิดนึงอีกนิดนึงได้ไหมหมื่นห้าก็ยังไม่ไหว
ห้าพัน
เอ่อมีน้อยกว่านี้ไหมคะ
โอ้โห ถ้าเกิดว่า ห้าพัน ยังไม่ไหวนะคะให้บุ๋มประกาศเลยดีกว่าว่าจัดแคมเปญเงินดาวน์อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น
สามพันเก้าร้อยบาทโอ้โหนี่คือคือจ่ายแค่สามพันเก้า
เออไหวหรือยังไหวหรือยัง ถูกต้องแค่สามพันเก้าร้อย
โอ้โหพร้อมจองเลยอะเนี่ย
เอ้ย เดี๋ยวก่อน แค่ สามพันเก้าร้อย มันพิเศษ ฟรีชุดแต่งรอบคันและพิเศษสุดๆพิเศษสุดๆเลย
โอ้ คะ อะไรคะ
สำหรับ สิบ คันที่มาทำแคมเปญวันนี้นะคะ รับคูปองน้ำมันมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเพิ่มไปเลย
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทสำหรับคูปองน้ำมันยังไม่เคยมีใครทำและไม่เคยเห็นเลย
ถูกต้อง เจอหรือเปล่า เคยเจอหรือเปล่า
ไม่เคยเพราะว่ารูดอินเทอร์เน็ตบ่อยมากไม่เคยเจอเลย
ที่ไหนทำไม่ได้อ่าที่ไหนทำไม่ได้
สามพันเก้า
แต่ว่าที่พี่บุ๋มทำได้ ย้ำอีกรอบนะคะสำหรับรถ Mazda สอง รุ่น S Liter นะคะ ราคา หกแสนสี่หมื่นแปดพัน นะคะ จ่ายดาวเพียง สามพันเก้าร้อย บาท ฟรีชุดแต่งรอบคัน และรับคูปองน้ำมันมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
มีคุ้มกว่านี้อีกหรือเปล่า
ไม่มี
อยากจะบอกว่าถ้าใครพลาดสิบคันนี้นะเสียดายมากมีสีอะไรบ้างคะพี่บุ๋ม
ก็พี่บุ๋มมีทั้งหมด สิบ คันนะคะ ก็จะมีสีบรอนซ์เงินนะคะ สอง คัน สีขาว ห้า คัน สีเทาดำ สอง คัน และสีแดงอีก หนึ่ง คันค่ะ ย้ำนะคะ มีเพียงแค่ สิบ คันเท่านั้น หมดแล้วหมดเลย ถ้าเกิดมาขอพี่บุ๋มคันที่ สิบเอ็ด ขายไหม
ไม่ขายนะฮะไม่ขายเพราะว่ามีเพียงแค่สิบคันเท่านั้นนะคะอ่าถ้าใครสนใจติดต่อทางเบอร์ไหนคะพี่บุ๋ม
ถูกต้องใช่ค่ะ สิบคันเท่านั้นค่ะ ก็โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ศูนย์ หก สี่ หก ศูนย์ หก นะคะ เหมือนเดิมเราจะมีเจ้าหน้าที่แอดมินคอยตอบคำถามคุณลูกค้าอยู่ค่ะ
อยากจะบอกว่าถ้าใครมองอยู่รีบนะจ๊ะเพราะว่ามีจำนวนสิบคันเท่านั้นย้ำนะคะสิบคันเท่านั้นวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะแล้วก็ฝากติดตาม
สิบคันเท่านั้น
อี พี หน้าด้วยว่าเราจะเอารถประเภทไหนมาทำจะเอารถแบบไหนเอามาทำแบบแคมเปญว้าวๆแบบนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่ะฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ